บ้างเอาวันวันหนึ่งทำทำแต่บาปอะเราอะ
โอ้ยปากอย่างนี้นะ จะพูดให้พระสงฆ์ฟังเลย
พี่ อยู่บ้านทำทำแต่บาปไม่ค่อยทำบุญอะนะวันนี้เลยเอามาทำบุญสักหน่อยหนึ่งนะหลวงพี่นะ
ถวายหน่อยถวายหน่อย
อ่า ทำบุญหน่อยอ่ะนั่งลงดิคุณไปยืนค้ำหัวพระอีก
นั่งนั่งลง
ปวดขามากเลย
แป๊บเดียวมันไม่ปวดหรอก
อีช้างเย็ด
อุ้ยนั่งลงค่ะคุณ
ไม่ใช่คนบ้านเราเลยนะมาตบตีเราเนี่ย
ไม่ให้คุณนั่งให้คุณนั่ง
ทำตีทำไมเนี่ย
นั่งลง
กูไม่ต้องจะนั่งเนี่ย
เอาเร็วๆให้คะ
มึงมายืนอย่างนี้จะบอกพระสงฆ์แท้ในวัดเลยคนมันตายเขารู้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับเองเดี๋ยวจะจับเอง
เบาๆเบาๆเสียงดังพี่ตกใจเขา
มึงไม่ใช่ชีวิตบ้านกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจับให้เอง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้เอง
เออนั่งลงนั่งลง
แป๊บหนึ่ง
มึงต้องพูดงี้เดี๋ยวพี่โนดมาชีวิตจริงมากับแฟน
โอ้ใกล้ คุณคุณคุณรัตนาใกล้จะไม่รอดแล้วค่ะชีวิตก็ต้องฝากไว้ที่วัดนั่นแหละค่ะ
มึงตายไปเลยไอ้เหี้ย
อ่ะรับรับพรนะโยมนะรับพรนะ
รับพรรับพร
อภิวาชนสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอ่ะมีความสุขมากๆนะ
พี่คะ
เจริญ
ตอนให้พลังขอไปพระลังดังๆได้ไหมคะ
พระลัง
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
พูดไม่ได้พระตายคนนี้
ป้ารัตนา
ขอเน้นๆหน่อยค่ะ
เมื่อป้ารัตนามาทำบุญ
เพราะว่าเวลาทำบุญใส่บาตรที่ไรเห็นแต่พระเห็นแต่พระจะให้คำว่าพระลัง
นี่ ฟังไว้นะชีวิตจริงฉันเป็นคนบ้านนี้ พี่โนดเป็นตำรวจเป็นพี่ชายเรา
นะคะ
ป้าป้ารัตนา
เป็นพยาบาล
ชวน
จ้า
ที่นี่เป็นที่ขี้ข้าไม่ใช่
ทำบุญด้วยเลย
จ้า
ของจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
จ้าจ้าจ้า
เน้นยังเลยว่าขี้ข้าเนี่ย
ป้า ป้า รัตนา
เน้นจริง
ทำอะไร ขอขอยืมตังค์พระเหรอ
ไม่เคยยืมเลยนะ
เอา
ๆเอาแล้ว
เอา
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยป้ารัตนา
ปากปากอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ในบ้านอย่างนี้เลยคนมันตายก็พูดกันนะ
ป้าพระอยู่ใกล้ๆพระเจ้าอยู่ใกล้
อ้าว
เดี๋ยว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 พระ
สำรวมหน่อยสำรวมหน่อยป้า
รดน้ำมนต์ให้เหรอ
ไม่ต้องหรอกนะ
ไม่ต้องนะ
ป้าสำรวมหน่อยสำรวมหน่อยป้า
ทำบุญนะ
พระจ๋าขอให้ไอ้นี่ตายเร็วๆนะบ้านเราศักนินรัตดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงพระสงฆ์พูดอย่างนี้ ถ้าใครพูดมากเขาจะมาบอกผมตำรวจโทรมาคุยกับผมตลอดชีวิต
ไม่นี่คือน้ำของใครอ่ะ
เมื่อกี้ให้ประเคนน้ำอะค่ะให้หลวงพี่แต่ป้าจะเอื้อมมือไปไปเอาเงินหลวงพี่เนี่ยค่ะ
ถวายพระ
เมื่อกี้ค่ะ
โอ้ยอีปากสักกระเบือกูไม่เคยเอื้อมเงินของใครเลยนะ
ป้าครับ ป้านี่ในวัดในวาป้า
มึงพูดอย่างนี้กูจะบอกให้คนบ้านใต้แอบยิงหรือเพื่อนพี่โนด
ป้าในวัดในวาเกรงใจพระขององค์เจ้าบ้าง
ป้าเดี๋ยวว่าเขาห้ามด่านะป้า เดี๋ยวว่าเขาห้ามด่า
คนพูดทั้งหลายนี่แหละพระตีนกระทืบผมไม่ใช่บ้านเธอนะ
ป้าไปไหนอ่ะ อย่าไปขโมยขนม
เอาอีกแล้ว
ญาติโยมเขาออกมา
จะขโมยของเขาอีกแล้ว
โอ้ยตาย
อือหือ
เราจะมายืนแถวนี้นี่เราอิ่มแล้ว
โอ้โห
อีอีปากอย่างนี้นะพระบอกให้ตายเร็วตายเร็วตาย
ตายแล้ว
เร็ว
คุณจะกินทั้งทีคุณต้องหิ้วกลับด้วยเหรอคุณรัตนาเขาให้คุณกินอย่างเดียวนะคะ
บ้านกูนะ
อ้าวอีกแล้ว
คนมันตายก็พูดแล้วก็ตีนกระทืบมึงอ่ะ ไม่ใช่ชีวิตจริงรัตนา
ทำไมคุณรัตนาเป็นคนอย่างนี้นะคะ
ใจเย็นๆวะนะคุยกับบ้านโนดตำรวจหลายคนเลยเขาบอกจะแอบปืนมายิงกัน พระจัดสรรพระดวงใจ บ้านเราชีวิตเป็นคนดีนะ
ระวังนะคะเดี๋ยวเขาจะขโมยเอ่อหม้อวัดไปอีก
ใช้ของบนบ้านนะชีวิตจริงไง
หม้อข้าวอีกเออ
อีเหี้ยนี่เป็นอีอีคนร้ายกาจมาอยู่บ้านนี้พระสงฆ์ตีนกระทืบเลย
ป้า ป้า ในวัดในวาเงียบปากได้ไหมอะ
บ้านกูนะ
คุณหมอฟ้าทำอะไรอะ
พูดอย่างนี้นะจะ
เฮ้ยฟ้าฟ้าอย่า
คุณหมอไม่ต้องเรื่องเกิดเดี๋ยวเขาจัดการ
ชีวิตจริงจะบอกกับพี่โนด
ฟ้า
เอง
ฟ้า
ไม่ต้องเลยเห็นอยู่ไม่ต้องเลยฟัง
ฟ้ากางเกงนั่นหมดแล้วนะลุกเลย
หมดแล้วเนี่ยกางเกงเลอะหมดแล้วเนี่ย นี่กับคนนี้ก็ดื้อดื้อพอกับคุณรัตนาเลยเหมือนกันเลยนะคะ อยู่ด้วยกันนิสัยเหมือน
กี่บาทอะ
ชีวิตจริงเป็นเป็นคนมีเงินในบ้านนะ พ่อแม่เราอะ
เขายืมเงินพระมาได้กี่บาท
พ่อสถานแม่สะอิง พี่ศักนินเจรัตดา เจ้าวาสนาพี่จันในยพี่มาโนดหนูรัตนาวัฒนาสายลึงส่วนคนอื่นพระสงฆ์ก็ตีนกระทืบบอกไม่ใช่เลยนะ รัตนาใจเย็น ผมจะทำพิธีแบบนี้ตลอดชีวิต จะเอาของเอาของสักด้วย คนบ้านใต้ก็รู้กันหมด
ป้า ป้าครับ รัตนา รัตนาอยู่วัดได้ไหมผมจะกลับบ้านแล้ว
มึงก็ไปบ้านมึงสิ
แล้วป้าอยู่วัดนี้ได้ใช่ไหม
เฮ้ย บ้านกูนะ
ป้าจะอยู่วัดใช่ไหมสรุปอะ
เฮ้ยกูไม่พูดอะไรล่ะ ชีวิตที่แท้จริงกูมีบ้าน
เอา สรุปป้าจะอยู่วัดแล้วใช่ไหม
มึงไม่ต้องมาชี้นิ้วที่
ไปงั้นเรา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 กลับเพชรบุรีกัน
แล้วเรากลับ นะป้าจ๋าอยู่วัดนะ
ไปเลย
โอเค
เอาโอเคโอเคโอเคป้าป้าป้า
ได้เสียได้อย่างนี้ได้เสีย
ป้าป้ารัตนาเขาจะอยู่วัดฝากพระแจ็คดูแลรัตนาด้วยนะ
เขาได้กลับ
ป้า ป้ากลับกับกับผมหรือเปล่า
พี่อย่าเพิ่งพูดสิ
เอา
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาป้าจะกลับกับผมหรือเปล่านะ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่คอยขอฝากป้ารัตนาด้วยเด้อไม่ต้องให้เงินเดือนเด้อ เอาข้าวแค่สามเวลาพอเด้อ นะเขาอยู่ได้นะจ๊ะ
อีเนี่ยบัญชาการพระสงฆ์ตีนกระทืบเลย
กวาดบ้านถูบ้านก็เป็นนะจ๊ะซักผ้าก็เป็นล้างจานก็เป็นนะจ๊ะแม่ใหญ่
คนมันตายก็พูดกันเลยพูดไม่เพราะอย่างนี้มันก็จะตายเร็วนะ
ฝากไปเด้อ ฝากไปเด้อฝากไปเด้อ
พูดถึงพี่โนดนะพี่ชายเราอะ
ป้าครับสรุปป้าจะอยู่วัดนี้ใช่ไหมรัตนาจะอยู่วัดนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมีคนอยู่ก็อยู่
ไม่แต่ผมกลับกันนะ
กลับก็กลับ
อ้าวแล้วบอกว่าอยู่
เอา
เอาไงเนี่ย
สรุปป้าจะอยู่หรือป้าจะกลับ
พูดกันอย่างนี้นะพระจะให้ตายเร็วเลยพระสงฆ์
เอาเดี๋ยวจะกลับมาแล้วเนี่ยป้าจะอยู่หรือว่าจะกลับป้าจ๋า
กลับก็กลับด้วยกัน
เอากลับกลับด้วยกันใช่ไหม
คุณหมอ
ไม่อยู่กับป้าแจ็คนะ อยู่อยู่กับป้าแจ็คไหมป้าจ๋าป้าอยู่กับป้าแจ็คไหม
อย่าถามอย่างนี้นะพระจะให้ตายเร็วเนี่ย
ฮะ
ก็ก็ถามว่าป้าจ๋าจะอยู่พระแจ็คไหมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะกลับกันแล้วนะ
เดี๋ยวเหอะ คนมันตายคุยกันหมดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับกันแล้วดีกว่า ป้าจะอยู่พระแจ็ค
ไป
วันนั้นน่ะเรารู้
เรากลับบ้านดีกว่าไอ้รัตนาอยู่เนี่ยไปไปแล้วอะเรากลับกัน
ไปเรากลับดีกว่า
กลับเพชรเลย
ใครจะไปก็ไปใครจะอยู่ก็อยู่มาแล้วนะอยู่กันเนาะยัง
ป้าจ๋าไปนะจ๊ะ
ไม่เคยเนี่ยเขาไม่เคยทะเลาะกันเลยเนี่ย
คุณหมอ รู้
เนี่ยพอเห็น FC เยอะไม่อยากไม่อยากกลับแล้วป้ากลับไหมเนี่ย กลับไหมอ่ะป้ากลับมาลุกสิ มาเร็วป้าป้าจ๋าเลยป้ากลับแล้วป้า
เดี๋ยวกูจะส่งคลิปชีวิตจิตใจพระสงฆ์สอนเรา
ไปไหนไปไหน
ห้องน้
ห้องน้ำป้ายากห้องน้ำ
ตรงไหน นู้นห้องน้ำอยู่ข้างนอก ห้องน้ำอยู่
นี่ครับข้างหลังนี่ข้างหลังดี
ตรงไหน
ข้างหลัง
ป้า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 
ป้าจ๋าไปน้ำดีป่ะไปไปเข้าน้ำเดี๋ยวกลับ
ป้าจ๋าป้าป้าป้า
ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะสุดเอาชีวิตจริงเลยนะพระสงฆ์บอกรัตนาเธอเป็นคนที่ไว้ใจได้นะ
แล้วป่ะ
เป็นบุคคลคนอื่น ๆ เอาตีนกระทืบเลยไม่ใช่
กลับ กลับบ้านแล้วไม่ต้องสวดแล้วอ่ะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวถือพื้นมันชันเดี๋ยวล้มมา
เออเดินได้
เอาไป
อ่าอ่าเดินได้เดินได้เดี๋ยวล้มนะ
อ่ะจับก่อน
เออ
เดี๋ยวล้ม
โอ้รองเท้าเจ๊คู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวยืมเขาใส่ไปก่อน
ไม่คู่เจ๊อยู่ไหนอะ
ของเจ๊อยู่ทางนู้นอันนี้เรามาเข้าห้องน้ำอีกที่หนึ่ง
หรอ โอเคอึ๊บไปไปไป
อันนี้ใส่คู่นี้ก็ได้ ใส่คู่นี้ก็ได้นี่นี่นี่ใส่คู่นี้คู่นี้
เดี๋ยวเจ๊กลับกับเธอจะไหม เดี๋ยวเจ๊กลับกับเธอ
อ่าอ่าอ่า
ก่อนยื้อใส่ก่อนยื้อเท้าใส่ใส่ก่อนลงลื่นนะ
โอเคโอเค โอเค
แล้วเดี๋ยวเอาเข้ามาถอดที่ด้วยนะ
อ่ะไป
เดี๋ยวเออเอามาถอดที่
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
โอเค
อ๋อป่ะป่ะป่ะ
โอเค คนที่ไม่ใช่พระรู้แล้วนะพระกระซิบบอกกับเราเลย
อ่ะป่ะ
เอาตีนกระทืบเอามือสับ